เอาละครับ ท่อแคทไม่มี เริ่มโดนปรับแล้วนะครับ ปรับเป็น ค่าปรับแล้วนะครับ เมื่อกี้นะครับ เห็นอยู่แบบๆไม่ได้ดูว่าเท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ไม่มีท่อแคตตาลิติก นะครับ ค่าปรับเท่าไหร่ เมื่อกี้เห็นแวบๆนะ ค่าปรับนะครับสำหรับรถที่ไม่มี แคตตาลิติกนะครับ เอาแคทออก เอาแคทออกก็จะโดนปรับอยู่นะครับ แต่อันนี้คือตามแล้วแต่พื้นที่นะ หลักๆก็จะอยู่ที่200นะครับ ค่าปรับ 200 บาท บางคนบอกว่าเอาแคทออกมันเหยียบแล้วมันโล่งกว่า ผมก็อยากให้ลอง ดูว่าถ้าเกิดเอาแคทออกมันจะ แรงม้ามันจะหายไหมอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ไม่ทราบเนาะ ผมเองก็ ไม่ได้ มีส่วนในการวัดแรงม้าแรงบิดตรงนั้น นะครับ แต่เท่าที่ผมเคยเห็น เคยได้สัมผัสมาดีกว่า ใช้คำว่าได้สัมผัสมาดีกว่า แต่ผมไม่ได้เป็นคนขับนะ เขาบอกว่าการเอาแคทออกนี่มันจะทำให้รถเนี่ยมันวิ่งดีกว่า อ๋อ เอางี้ลืมไปอีกคันหนึ่งวีโก้พ่อผม คันเก่า นะครับ วีโก้พ่อผมก็ คันเก่าเลยตั้งแต่คันปี 2005 คันนั้นก็เอาข้อแคทออก อุ้ยขับแล้วเหยียบดีนะ นิ่มปื๊ดเลยนะครับ นิ่มปื๊ดเลย ทำให้เรารู้สึกว่าการมีท่อแคทมันไม่มีข้อแคทมันก็ดีนะ แต่พอผมขับรีโวผมก็ขับเดิมๆของผมนี่แหละ ก็ไม่เห็นมันจะอั้นมันจะอะไร นะครับ เดี๋ยวลองทดสอบให้ดูแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ โอเคครับ สวัสดีครับ